หนูมาจากพรรคส้มเหรอ
อะไรนะครับพี่
หนูมาจากพรรคส้ม
ผมพูดถึงส้ม
อ๋อ นึกว่าจะมาจากพรรคส้ม
ทำไมพี่อ่ะพูดถึงน้องส้มหน่อยพูดถึงส้มหน่อย
ส้มเน่าเหรอ
พูดถึงส้มหน่อย
ส้มเน่าเหรอ
ส้มบอกว่าโอ้โหนี่นะโรงพยาบาลมึงปิดทำไมทำไมมึงไม่เปิดรับกัมพูชา
โอ้มันจะไปสร้างโรงพยาบาลที่กัมพูชา แล้วให้มันเปลี่ยนสำโนครัวไปด้วย ไอ้พวกส้มหัวเน่าอ่ะ เออ มันมีแต่สมองไม่มีแต่สมองพูดได้ แต่สมองมันมีแต่หนอน คิดไม่เป็นดีๆ มันกินขี้ทุกวันแหละ
เดี๋ยวช่องผมโดนแบนนะเนี่ย
เออแบนไปเลยหนูทำเพื่อประเทศไทยป้าก็พูดเพื่อประเทศไทย
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อมาตั้งแต่เกิด80แล้ว
หมายถึงมาที่นี่ตั้งแต่กี่โมง
อ๋อมาแต่นี่เหรอมา11 โมง
เอาอะไรสั่งหัวใจออกมา
โอ้ยใจนี่ล้นเลย ใจ
รักชาติ
มันเกินรักแหละมาตั้งแต่พ่อยันลูก
อือหือ
มาตั้งแต่พ่อยันลูก
โอ้โห
ไล่ไอ้ทักษิณอายุ50 กว่า
20 ปีนะทักษิณกับบ้านเราเนี่ย
พอว่าไล่อี ยิ่งลักษณ์383,000 ล้านนายก
อ่า
อายุ60 กว่า
อ่า
พอมาไล่อิงอิงอีกึงอ่าง
อ่า
พอ80แล้ว
เออนี่อยู่ได้ตั้งแต่ยังสาวๆไล่ตั้งแต่ยังสาวตอนนี้สาวกว่าเดิม
ตอนนี้กินข้าวมื้อเดียวมา40 กว่าปีแล้ว ยังแข็งแรงไหม ไล่มันไม่มีจบจนกว่ามันจะต้องหนีคุก
เออ
แล้วก็มันจะต้องออกจากในโลกใบนี้ไป
โอ้โห
ไม่ยอม
นี่คือคนไทยผู้รักชาติคุณป้านี่เมื่อกี้เกือบตีผมนึกว่าส้มอ่ะคุณพี่นึกว่าคุณพี่เออ
อย่าลืมนะหนู
อ่า
พวกพรรคส้มนี่คือพวกขายชาติแท้ๆเหมือนกัน
อ่า อ่า
มันล้มเจ้า
เออ
ออกไปทั้งส้มออกไปทั้งอิงอิงออกไปทั้งไอ้ทักษิณ
อ่าขอบคุณครับคุณพี่